นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวอีสาน ทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับวันนี้ครับ เมนู กับแก้มครับเมนูกับแก้ม ยำไส้กรอกครับ กุ๊กเล็กเขาอาสา หั่นไส้กรอกให้ครับ นี่ครับ ไส้กรอกลูกชิ้นปลานะครับแล้วแต่อรรถรสใครชอบนะครับ เอามันนึ่งครับแล้วก็เอาไปยำนะครับรับรองครับน้ำยำแซ่บๆเนี่ยโอ้ยพี่น้อง เป็นกับแก้มนะครับช่วงเย็นๆครับเบียร์เย็นๆรับรองครับโอ้ยคักอีหลีพี่น้อง แก้เมื่อยครับแก้เมื่อย หลังเลิกงานนะครับ นี่ครับหั่นหอมครับหั่นหอม ป้าเฮ้ยได้กุ๊กหน่อยมาซอยครับ เลิกเรียนครับเลิกเรียนเนี่ย โตเป็นสาวแล้ว วันนี้ทำยำให้กุ๊กเล็กกินครับ รับรองครับไปแซ่บอีหลีพี่น้อง นี่ครับไส้กรอกกับลูกชิ้นเราเริ่มฟูแล้วนะครับ เราก็จะพักให้เย็นสักพักเราก็จะทำการ ยำสามรสครับวันนี้ครับ ป๊าดคือเป็นตะแซบเป็นตะแก้มแท้วะ นี่ครับเพิ่มความหอมด้วยขึ้นช่ายนะครับโรยขึ้นช่ายลงไปนะครับ จะเพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวนะครับ ระหว่างรอนะครับเราก็หั่นหอมชีนะครับแล้วก็ หอมหัวใหญ่นะครับ น้ำทำจิ้มรอเลยครับเนี่ย พอให้ลูกชิ้นกับไส้กรอกสุกแล้วก็พักให้เย็นสักพักนะครับแล้วก็ลวกเส้นมาม่านะครับใช้เส้นมาม่าวันนี้ครับ ห่อเดียวพอครับเครื่องเทศเราเยอะครับกินไส้กรอกกับ ลูกชิ้นครับวันนี้ รับรองครับกับแก้มชั้นดีเลยครับนี่ สุกแล้วครับเรานึ่งสุกแล้วเราก็พักให้เย็นสักพักนะครับ แล้วก็ลงไปใน กระมังเลย นี่ครับ นะครับ มาม่าหนึ่งห่อนะครับลงไปเพื่อเป็นอรรถรสนะครับอรรถรส ทีนี้เราก็อยู่ที่น้ำยำแล้วครับเด็ดไม่เด็ดอยู่ที่น้ำยำ นี่นะครับ ตามด้วยหอมใหญ่กับตะไคร้นะครับ ผักชีครับผักชีลงไป
ว้าว ราดน้อยๆหน่อยสิ
นี่ครับพี่น้องครับ ปาดเป็นตะแก้มเป็นตะแซบนะครับ เอาละครับพี่น้อง สุขีมันครับความสัมพันธ์คือเก่าครับอยู่ดีมีแห้งครับสู้ขู่สู้คนเด้อครับ เป็นกับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ จวดพี่น้องจวด พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้ว อันนี้แหละพี่น้องครับสุขีมันความสัมพันธ์คือเก่าครับอยู่ดีมีแห้งเด้อสู้ขู่สู้คนครับ คลิปนี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันไหมครับบ๊ายบาย นี่ครับพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ